ตอนที่ สิบห้า อาชีพประมงอ่าวปัตตานี เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกับรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้อีกครั้งนะคะ โดยในวันนี้มีดิฉันย่าอาลีค่ะ มาทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เราก็ยังคงพูดคุยกันถึงหมู่บ้านตันหยงลูโลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีอยู่นะคะ อย่างที่ดิฉันได้เคยพูดไปเมื่อ ตอนที่ผ่านๆมานะคะว่าตำบลตันหยงลูโลอยู่ติดกับทะเลค่ะ คืออ่าวปัตตานี ชาวบ้านที่นี่นะคะจึงมีอาชีพประมงหลายครอบครัวนะคะ เราก็จะเห็นทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายช่วยกันทำประมงค่ะ เพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังได้รับทราบถึงสถานการณ์อาชีพประมงของคนในตำบลตันหยงลูโลนะคะ คุณผู้ฟังคะผู้ช่วยนักวิจัยของเรานะคะ คุณอัศรารัตการันนะคะ ก็ได้ไปสัมภาษณ์คุณลม้ายมณการนะคะ ผู้ประสานงานโครงการวิจัยกำปง ซึ่งเป็นโครงการที่อยู่ในชุดเดียวกับโครงการวิจัยผู้หญิงนะคะ ภายใต้โครงการชุดใหญ่ที่มีชื่อว่าโครงการร่วมศึกษาหาความจริง สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ที่สนับสนุนโดยสกวโครงการวิจัยกำปงศึกษาทั้งหมด หก หมู่บ้านนี้นะคะ หมู่บ้านตันหยงลูโลก็เป็นหนึ่งในโครงการวิจัยกำปงที่ได้เข้าไปศึกษาค่ะ คุณผู้ฟังคะ คุณลม้ายก็ยังเป็นผู้ที่ทำงานร่วมกับคนในชุมชน รอบอ่าวปัตตานีมาเป็นเวลา สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีมาแล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในด้านของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติค่ะคุณฟังคะทีมงานของเราก็ลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์เสียงคุณลม้ายมณการ เชิญรับฟังเสียงค่ะ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณลม้ายค่ะ ถึงสถานการณ์อาชีพประมงของคนในตำบลตันหยงลูโละค่ะ ว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คิดว่ายากลำบากขึ้นเยอะนะคะ เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมาก อันเนื่องมาจากว่าพื้นที่หมู่บ้านตันหยงโลเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เขตติดชุมชนเมืองนะคะ ในขณะเดียวกันก็มีชายทะเล ติดชายทะเลซึ่งเป็นทะเลในที่เรียกว่าทะเลอ่าวปัตตานีนะคะในเชิงของชาวประมงเนี่ยที่บ้านนี้เนี่ยอาจจะเสียเปรียบกับหมู่บ้านหรือตำบลอื่นเพราะว่าที่หมู่บ้านตำบลอื่นเนี่ยฝั่งทะเลจะติดทั้งฝั่งอ่าวไทยและอ่าวปัตตานีคือทะเลนอกและทะเลในแต่สำหรับที่นี่เนี่ยติดฝั่งเดียวคืออ่าวปัตตานีซึ่งเรียกว่าทะเลในที่ว่านี้ค่ะเพราะนั้นชาวบ้านก็จะหากินอยู่ในเขตอ่าวปัตตานีพออ่าวปัตตานีเกิดความสมบูรณ์น้อยลงเนี่ยก็จะมีผลกับชาวประมงยิ่งถามว่าชาวประมงลดลงไหมชาวประมงก็ไม่ได้ลดลงนะคะยังมีเรือเท่าเดิมคนทำงานก็อาจจะมากขึ้นนะคะแล้วก็แต่ว่าทรัพยากรมันน้อยลงมันก็เลยส่งผลกับการหาสัตว์น้ำได้น้อยลงกว่าเดิมนะคะนั้นตรงนี้ก็จะมีผลกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอาชีพหรืออาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอาชีพแต่ในครอบครัวหนึ่งต้องทำอาชีพที่หลากหลายมากขึ้นเช่นผู้หญิงอาจจะต้องออกไปทำงานที่โรงงานปลากระป๋องโรงงานในเมืองหรือเป็นเป็นลูกจ้างอะไรเงี้ยพวกผู้ชายส่วนหนึ่งก็ไปมาเลเซียไปรับจ้างแถวมาเลเซียนะคะอันนี้ก็จะเป็นผลกระทบที่ค่อนข้างมากถ้าจะเชื่อมโยงกับปัญหาอื่นก็เป็นปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะคิดว่ามันเป็นวงจรอย่างหนึ่งของที่มีปัญหาสำหรับที่นี่ต่อเนื่องจากการประมงอะค่ะ
แล้วคุณลม้ายคิดว่าผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้เกิดมาจากสาเหตุใดบ้างคะ
อย่างที่บอกว่าอ่าวปัตตานีเนี่ยลดความสมบูรณ์ลงไปมากประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้เพราะนั้นเนี่ยเหตุเหล่านี้แหละมันเป็นผลต่อเนื่องให้จับสัตว์น้ำได้น้อยลงคิดว่าเหตุนี้เป็นเหตุหลักนะคะแล้วก็จำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นนะคะสังเกตได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยบ้านจะไม่แน่นหนาขนาดนี้ตอนนี้บ้านแน่นหนามากที่นี่ค่อนข้างจะเป็นชุมชนที่แออัดนะคะอันนี้ก็จะส่งผลกระทบหลายๆเรื่องเรื่องสาธารณูปโภคที่อาจจะไม่พอเรื่องการบริการของรัฐอาจจะไม่ไหวอะไรอย่างนี้นะคะอบต.อาจจะไม่ได้มีรายได้มากที่จะดูแลในเชิงคุณภาพชีวิตให้ทั่วถึงอะไรแบบนี้นะคะคิดว่าตรงนี้มันกระทบชิ่งกันหมดนะคะ
คุณลม้ายคิดว่าแล้วผู้หญิงนี่นะคะมีส่วนในการประกอบอาชีพประมงมากน้อยแค่ไหนคะตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะคะ
จริงๆผู้หญิงก็ช่วยนะคือเมื่อก่อนเนี่ยผู้หญิงบางครอบครัวผู้หญิงก็ช่วยออกเรือกับสามีนะอย่างกรณีที่ครอบครัวที่ไม่มีลูกผู้ชายเนี่ยก็จะช่วยกันแต่ตอนหลังเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปสองคนบางทีเดี๋ยวนี้เรือเนี่ยเรือลำเดียวอาจจะไปสองคนก็จริงแต่ไม่ใช่สองคนแบบสามีภรรยาอาจจะเป็นไปกับเพื่อนหรือมันทางกลับกันบางลำก็อาจจะต้องเอาคนในครอบครัวไปเพื่อให้มีส่วนแบ่งที่น้อยลงอันนี้ก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าการไปทำประมงที่นี่เนี่ยบางบ้านเนี่ยไม่มีเรือประมงเป็นของตัวเองเพราะนั้นเพื่อนบ้านก็จะช่วยเหลือกันโดยการออกประมงด้วยกันสำหรับคนที่ไม่มีเรือก็อาศัยเพื่อนไปแล้วก็แชร์ค่าน้ำมันกันอะไรแบบนี้นะคะเป็นการพึ่งพาอาศัยกันพี่ว่ากระบวนการพึ่งพาอาศัยกันช่วยเหลือกันยังค่อนข้างมีอยู่สูงในสำหรับชาวประมงในแถบนี้นะคะแต่ว่าด้วยความจำกัดของทรัพยากรเนี่ยก็คิดว่าคนในชุมชนก็คงต้องช่วยกันหนักเหมือนกันเรื่องนี้นะคะแล้วก็แต่เขาก็มีความพยายามนะคะเช่นว่าเขาก็พยายามปลูกป่าเพื่อเพิ่ม ที่อยู่ให้สัตว์น้ำแล้วก็เป็นที่อาศัยของสัตว์น้ำอะไรแบบนี้หลายๆอย่างเวลาเราไปชวนเขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องที่จะฟื้นฟูทรัพยากรเขาก็ยินดีร่วมมือเสมอเพราะเขามองว่าถ้าเป็นปัจจัยที่ทำให้ทรัพยากรในทะเลเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นเนี่ยเขาร่วมมืออย่างกรณีคราวที่แล้วเราได้งบจากทรัพยากรจังหวัดเนี่ยไปทำเรื่องปะการังเทียมหรือเรื่องซังเพื่อที่จะเป็นแหล่งสัตว์น้ำอะไรแบบนี้เป็นความพยายามของชุมชนที่ร่วมกันทำงานอยู่นะคะ
ก็อยากจะถามคุณลม้ายนะคะในฐานะที่คุณลม้ายเนี่ยเป็นนักพัฒนาเอกชนนะคะที่ทำงานกับชุมชนรอบอ่าวปัตตานีมาเป็นเวลา สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีนะคะได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของอ่าวปัตตานีการเปลี่ยนแปลงของคนในชุมชนเนี่ยนะคะก็อยากทราบว่าคุณลม้ายพอจะมีแนวทางไหมคะว่าจะแนะนำอะไรให้กับคนในชุมชนตันหยงลูโละถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นกับความเป็นอยู่ของเขาแนะนำถึงทางออกการแก้ปัญหาแล้วก็อาชีพที่เขาควรจะทำให้เหมาะสมกับสถานการณ์แล้วก็ชุมชนของตัวเองค่ะ
เอาเป็นความพยายามณวันนี้ของเขาก่อนนะคะตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเข้มแข็งมากที่จะดูแลทะเลของเขาร่วมกันกับหมู่บ้านอื่นๆที่อยู่รอบอ่าวนะคะกิจกรรมมีเยอะนะคะไม่เคยหยุดเลยตั้งแต่ไปทำงานด้วยกันก็คือตั้งแต่เรื่องของการพยายามปลูกป่าไม่ใช่ปลูกจัดงานนะคะปลูกเรื่อยๆเป็นชีวิตเขาเลยเรื่องการปลูกป่าชายเลนเพราะเขาเชื่อว่าตรงนี้เป็นตัวแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำแล้วก็เป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำอันที่สองก็คือเรื่องการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนี่ยเราประสานงานหน่วยงานรัฐปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเกือบทุกปีปีละหลายล้านตัวนะคะทั้งปลาทั้งกุ้งนะคะแล้วก็เรื่องหญ้าทะเลเรื่องสาหร่ายซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำเหล่านี้เขาก็จะดูแลรักษาไว้ขณะที่เขาขับเรือไปเนี่ยหางเสือเรือก็ไม่ยอมให้ตัดด้วยซ้ำไปหลายที่หญ้าทะเลนี่ก็จะยังอยู่นะคะแล้วก็พยายามคิดว่าเขาพยายามที่สุดแล้วนะแล้วก็ในส่วนที่ทะเลมันเอาไม่อยู่แล้วคือหมายความว่าความฟื้นฟูทรัพยากรอาจจะไม่ไม่ทันกับความต้องการหรือสิ่งที่ควรจะมาเลี้ยงครอบครัวได้เขาก็คล้ายๆกับว่าก็ทำอาชีพทางเลือกเช่นผู้หญิงก็ไปทำกลุ่มปลาเค็มที่ว่าใช่ไหมคะไปทำขนมขบเคี้ยวขายหรือว่าถ้าคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการก็ไปรับจ้างแล้วก็ผู้ชายซึ่งไม่ได้เลี้ยงนกเขานะผู้ชายส่วนหนึ่งที่ไม่ได้เลี้ยงนกเขาเป็นอาชีพแต่อาจจะเป็นสมัครเล่นเพื่อพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยหลายคนก็ปรับเป็นอาชีพเพื่อเลี้ยงครอบครัวนะคะนั้นมันมีคำพูดเรื่องของการนี่อยากจะแก้แทนผู้ชายเหมือนกันนะในฐานะที่ทำงานกับเขามาค่อนข้างมากก็คิดว่าเห็นอกเห็นใจนะคะเพราะว่าความผิดจริงๆไม่ใช่ของเขาที่เขาลือกันว่าผู้ชายชาวประมงเนี่ยบ้านนกเขาเมากัญชาบ้า ยู บี ซี เนี่ยตัวเองคิดว่าไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะคิดว่าอันนี้ต้องเห็นใจเขาว่าในเมื่อฐานทรัพยากรมันมีปัญหาเนี่ยเขาจะต้องปรับตัวแล้วถามว่าเขาเล่นนกเขาแล้วเขาได้เงินไหมหลายส่วนเขาก็มาสามารถดูแลครอบครัวได้นะคะอันนี้เนี่ยคิดว่าเขาปรับเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันเพราะผู้ชายเขารู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะเป็นผู้ชายมุสลิมด้วยเขารู้สึกเขาต้องดูแลครอบครัวเป็นหลักเพราะนั้นเขาก็ต้องดิ้นรนทุกวิถีทางนะคะส่วนผู้หญิงก็พี่ว่าผู้หญิงนี่ก็ตอนนี้เวลาเราชวนเขามาทำอาชีพทางเลือกหลายๆอย่างทดลองเช่นแปรรูปเนี่ยเขาจะทดลองทำนะคะเรื่องบางทีก็ฝึกทำขนมอะไรเขาก็ทำบางคนก็ไปลองขายอะไรแบบนี้นะคะนี่เป็นความพยายามของผู้หญิงส่วนหนึ่งแล้วก็หลายเรื่องที่เราชวนแล้วเขาจะมาทำอันนี้อันนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ถ้าถามว่าให้แนะนำว่าจะทำอะไรต่อเนี่ยไม่ง่ายค่ะยากคิดว่าคงต้องคุยกับเขาเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าถามว่าเขาพยายามสุดๆแล้วเหมือนกันทีนี้ยังมีอะไรอีกไหมที่ยังไม่ได้ทำนี่อันนี้ช่วงหลังนี้เราเริ่มคุยเรื่องการออมทรัพย์เราคิดว่าการออมทรัพย์ไว้สำหรับช่วยเหลือกันเองเนี่ยเป็นความสำคัญ อันนี้ถ้าถามว่าจะทำอะไรต่อไปคิดว่าชวนเขาออมทรัพย์การออมทรัพย์บางอย่างนี่อาจจะมีผลให้กลุ่มเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็บางทีอาจจะสามารถใช้ความเข้มแข็งของกลุ่มกับประวัติการทำงานของกลุ่มไปของงบประมาณมาต่อการทำงานกิจกรรมที่เขาอยากทำหรืออาจจะไปต่อเงินทุนได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคิดว่าอันนี้อาจจะต้องพูดเรื่องการหาเงินทุนจากข้างนอกโดยการสะสมจากภายในด้วยแล้วก็เพื่อภายในเข้มแข็งระดับหนึ่งก็ขอความช่วยเหลือจากข้างนอกนะคะอันนี้ตัวนึงที่เราคิดว่าปีหน้าเนี่ยงานของเราประมาณสามปีหน้าเนี่ยเราจะเปิดพื้นที่ให้ผู้หญิงทำงานรอบอ่าวปัตตานีจะเขาจะทำอะไรก็ได้ที่เขาอยากทำแล้วก็ประเมินศักยภาพไปแล้วเขาอยากทำแล้วก็คิดว่าพอจะทำได้นะคะเราก็คิดแผนงานตรงนี้ร่วมกับเขาไว้แล้วอันนี้ที่อยากจะเรียนให้ทราบค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ผู้ฟังคะนี่ก็คือเสียงของคุณลม้ายมานะการนะคะ ผู้ประสานงานโครงการวิจัยกำปงนะคะ ที่หนึ่งในหมู่บ้านที่คุณลม้ายเข้าไปวิจัยก็คือหมู่บ้านตันหยงลูโละนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ฟังคะ นั่นคือเสียงสัมภาษณ์ของคุณลม้าย มานะการนะคะ ผู้ประสานงานโครงการวิจัยกำปง ที่ได้วิจัยแล้วก็เก็บข้อมูลชุมชน และได้เห็นผลกระทบในด้านต่างๆ อย่างเช่นการดูแลทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม รอบอ่าวปัตตานีนะคะ ถึงการเปลี่ยนแปลงของอ่าวปัตตานี และการเปลี่ยนแปลงของคนในชุมชน หมู่บ้านตันหยงลูโลนะคะ ถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นกับความเป็นอยู่ และแนะนำทางออกในการแก้ปัญหา และก็อาชีพในชุมชนที่เขาควรที่จะทำให้เหมาะสมกับสถานการณ์ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราทุกคนก็ควรที่จะดูแลทรัพยากรและก็สิ่งแวดล้อมในพื้นที่นะคะ คุณผู้ฟังคะ สำหรับวันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในตอนต่อไปกับเรื่องราวการ อนุรักษ์และฟื้นฟูให้อ่าวปัตตานีกลับมามีสภาพที่ดีเหมือนที่ผ่านมานะคะ ดิฉันยะอาลีค่ะ ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้ง ที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หก สี่ เก้า ศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้